แปะแปะแปะ ใครไม่เข้าไม่มีภาพนะคะ ใครไม่เข้าไม่มีภาพนะคะ
มาครับ
มาค่ะมาค่ะ
กล้องไหนอะกล้องไหนบอกก่อน กล้องไหน
กล้องไหนครับกล้องไหนครับ
โอเค
เอาละครับ1 2 3เย้ เอาละฮะ1 2 3เย้ อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3เย้ เอาท่าพี่เลนเหรอ อ่ะรูปหนึ่งนะรูปหนึ่งนะเอา1 2 3เย้
3 นาที 3 นาที
เอาอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยอะไรก็ได้อะไรก็ได้1 2 3
มันไม่รู้ไม่ออก พี่จอแล้ว
เอาละครับเอาละครับ อะไรก็ได้เลยอะไรก็ได้เลยเอา อะไรก็ได้อ่ะ1 2 3โอเคไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน ครับสวัสดีครับ ได้จ้ะได้จ้ะ